รอตัวท้าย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  ระเบิดระเบิด ระเบิด พี่แพนหนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
ว่า
ถ้าเราแชมป์อีกรอบหนึ่งอะพี่ต้องไปเล่น Roblox กับหนูหนึ่ง stream
น้องน้อง น้อง
พี่เล่น Squid Game กัน อะเกมแต่งตัวเจ้าหญิงก็ได้อะ
โอเค
Squid Game ก็ได้
มา ถ้าแชมป์เราจะไปเล่น Roblox Squid Game กัน โอเคป่ะ
โอเค
โอเคโอเค
ได้
cap ไว้ cap ไว้ช่องแชท
แค่ไว้จำไว้ด้วยอย่าให้พี่แพนปิดนะ
เออ
ไม่งั้นหนูจะตาม stream พี่ทุกอันเลย <laughs>
ช่องแชทบอกว่า ChaAYM พูดแบบนี้ แพนโยนแน่
พี่แพน พี่แพนนี่แข่งนะเว้ยเราต้องให้เกียรติสนามเขาหน่อยเว้ยอย่าโยนนะพี่อย่าโยนนะ <laughs> ตามนั้น
เออแต่ถ้าไม่ชนะ ChaAYM ต้องกลับมาเล่น LOL ไม่ดีต้อง ChaAYM ต้องเริ่มเล่น LOL
โห ไม่แต่แพนเพิ่งลบไปไม่ใช่หรอ
ChaAYM เล่นไงไม่เล่น
แล้วคือประเด็นคือแพนเพิ่งลบ L ไปเว้ย ChaAYM
ใช่
จริงเหรอ
หัวร้อนหัวร้อนทุบโต๊ะเลยอะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ลบทิ้งไปแล้ว
โอ้โห
ทุบยูเลคนแรก
แพนเอาดีเราบอก Squid Game เว้ยเราจะไปโปโกวาโกจิเปียจุนีลาเว้ย
อะไร
<laughs> เราจะไปเลียน้ำตาลด้วยกันพี่
มีด้วยเหรอ
A few moments later.
เราแข่งมือเอสองแมปเลยเหรอ
ใช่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 
ใช่ตอนแรกมันเป็น Broken Moon แต่เหมือนติดอะไรไม่รู้อะก็เลยออกไป
อืม หนูอยากแข่งอีดิติกอะ
อ้วก
เออแหละ
ทำไมอะไม่ชอบเหรอ
แม่งมีแต่ตึก
ซึมมาดิจำวันนั้นได้ว่าที่ซึมอะเพราะแบบอีลิติกแม่งไม่ไหวจริงว่ะเล่นไม่ได้เลย
ต้อง
จริง
มันแบบแม่งต้องจำอ่ะมันแบบใหม่ด้วย
ใช่ใช่มันแบบใหม่
จริงจริงจริง
มีแต่ตึก
อาซา
เดี๋ยวถ้าเจอแมตติฟมาแลกกันนี่ถืออีวาอยู่
เนี่ยเอาไปเอามัดนี้ไปเลย
หนูมี
มาแล้ว
คา 98เอาป่ะหนูมีคา 98
What the fuck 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 เหยียดแมตตีว่าเชมแพนเหยียดแมตตีเราไปเล่นอีวา
เออ พี่แพนแมตตีมันยิงนันจะ90เลยนะพี่ขึ้นไป
อุ้ย
เออ ไปดิไปดิไปดิ
ซาบูซาบูซาบูตุ้ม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 ข้างหน้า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 
สวัสดีครับ
มีเหรอ
นี่มี
ไหนวะ
เพิ่งไปฝั่งนี้เพิ่งไปฝั่งนี้
ฝั่งนู้นเหรอ โอเคโอเคโอเค ออกหลังเด้
ดีมากข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตรงกลางเลยตรงกลาง นี่นี่นี่
ไม่เห็นแป๊บนึงนะ
รอรอรอ
เขาตกไปอ่ะ
ไปแล้วป่ะ
หนูว่าไม่
เดี๋ยวไปดู
ไปดูข้างหลังไปดูข้างหลังไปดูข้างหลัง
ฝั่งนี้ให้ปะ เออ
หนูว่ารอได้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 เขาออกมาทางนี้แน่
อืม
ถ้าเขามันต้องเสียอยู่ด้านใต้เว้ยหนูว่ายังไม่ไป
6.5 hours later.
หรือไปแล้ววะ อันนึงนะ
มันเงียบมากเลยน้อง
หนูเห็นคนตรงเนี้ย
Hello.
ย่ออยู่
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ยเจอตี้เดียว เจอตี้เดียวไปรอบ้า
โอเคโอเค
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเดี๋ยวเรา zipline ไปนี่ได้
โอเค
zipline ไป zipline แล้วก็ไปรอเล่นเฮกิตเล่นโผล่แค่หัวยิงได้ข้างในนะข้างในนะข้างในนะ
โอเคโอเคหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู
ได้อุ้ยพี่
หวานหวานอ่ะ อ้าว
อ้าว ปะ
แตกก็แตกก็แตก
ข้างในตีกันข้างในตีกัน
โอเค
มันมีตัวออกไปทางขวานะระวังตัวขวาอ้อม
นี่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 
เห็นแล้วรอ
เสีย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 
โนเซโลเซโล
โอ้ยติดหลังว่ะ
I've selected an upgrade.
โอ้โห
ข้างหน้าหรือปาระเบิดก่อน
อือหือ หน้านี้หน้านี้หน้านี้ สองคนสองคน โดนยิงไกลอ่ะ
เรายิงไกลกันเอ้ยเดินได้นะ
มันไกลอยู่นะเดินปะเดิน
หนูว่าเดินเดินอยู่
เดิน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 มันโดนสองมุมเราไล่หลังมันได้
ลงละลงมาล่าละล่ามาละเฮ้ยมีคนข้างมีคนข้าง
เฮ้ย ไหนวะ
อันนี้นะโอ้ยนิ้วไปโดนโทษที
Giving my shields a recharge.
ช้าก่อนได้ช้าก่อนได้
อยู่รถ
ช้าก่อนได้ช้าก่อนได้ช้าก่อนได้ระวังระวังคนละตี้คนละตี้
คนละตี้คนละตี้
คนละตี้คนละตี้พี่แพนอันติวิ่งกลับมาก่อนวิ่งกลับมาให้หมดวิ่งกลับ
ติดเลยเหรอ
อันตีถอยกลับมาถอยกลับมา
มาให้หมด วิ่งกลับมาก่อนตรงนี้ก็มีตรงสะพานเราก็มีใกล้มากใกล้มากตรงนี้มีตรงนี้มี
โอ้ชิตโอเค
ไม่มีสโคปเลยว่ะยากจัง
เดี๋ยวกลับไปที่เรามาก่อนแล้วกัน
ไปหลุดก่อนบ้านไอ้กล่องเนี่ยไอ้กล่องในบ้านนะ
ได้ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน
โอ้โหแบบไม่มีของเลย
อีแมตติดนะใช่ใช่ใช่ มีคุณสอนนะนี่มีคุณสอนนะเอาไหมเอาไหม
เอามีใครใช้ป่ะล่ะถ้าไม่มี
อ่ะไม่หนูไม่ใช้หนูไม่
เอาเร็วเร็วเร็ว
อยู่ในใช้ปืนอะไรอะ
ใช้
ฮะใช้ R3
โอ้
ทุกคนใช้อาสามหมด
เนี่ยเหรอ <laughs> มีปืนอื่นปะวะไม่มี
มันกำลังมาฝั่งเรานะที่เราวิ่งออกมาเมื่อกี้เพราะว่าเขาต้องเข้าวง
โอเคครับ
นี่ตรงนี้จะมา ตรงนี้เราไปเล่นตรงโซนนี้ได้
Replicator there. Perfect for cuts and broken
เหมือนมีคนนะมีคนนะ ใกล้เรามีข้างนอกข้างนอกข้างนอก
โอเค
ก็แตกก็แตกเอาดาวดาวดาวได้ปะ
ลล
เอาดาวเอาดาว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 ยัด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 
สวยสวยสวย อันตีโดนปะวะ สวยสวย
ดาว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  อยู่ในโรงไหมระวังระวัง
ดมแม่ง
ว้าทำอะไรไม่ได้
จับก่อนจับก่อนได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวนี่เหลือตัวเดียว
โอเคสวย
โรบอกต้องมาโรบอก
เฮ้ยมัน รุดได้อะทุกคน กระสุน
หนูไปก่อนเลยไปก่อนเดี๋ยวหนูไปดูแถวนี้ก่อนดูที่ก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้มีคนอยู่เรือนะครับ
วงมิลาเหรอโซนหลังเหรอ
ใช่ใช่ใช่เอเวอเรสต์น่าจะเอเวอเรสต์ตรงเนี้ยเอเวอเรสต์
อ๋อ
ขอดูตี้มิลาก่อนเห็นอะไรละเป็นหมอตัวนี้ข้างล่างหนึ่งตัวข้างในหนึ่งตัวไอ้นี่ข้างบนตัวหนึ่ง
โอเค หมอก็จะแตก
เดี๋ยวหนูจะดูโพหนูจะเล่นโพตรงนี้ก่อน เป็นเนี้ยโอ้ยชิบหาย
ไอตัวในกล่องไอกล่องนั้นมันมีไลท์แบบ
เดี๋ยวเราต้องดูเดี๋ยวเราเดี๋ยวคนหลังคนหลังคนหลัง มาดูมุมเดิมเราได้นะมาดูมุมเดิมเราได้เดี๋ยว zipline ให้ zipline ให้มา
เดี๋ยว
Care package over there.
มาดักมุมนี้ได้ดักมุมนี้ได้ นี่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 เพิ่งขึ้นไป
โอเคโอเคโอเค
นี่จะตาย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 
Look out, worlds. I'm ready to upgrade. I've chosen an upgrade, and it's chosen me.
เสียว
คุณสาม
มีคนตรงนี้มีคนตรงที่ปิง
ได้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 โอเคได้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 
อะไรวะ staging
แล้วดักตี้นี้ไม่ให้ออกมา
เฮ้ยแหวนหลัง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 ข้างล่างข้างล่าง
Hello, how are you?
ครับครับครับไม่ใช่ไม่ใช่ตรงครับตรงครับ
ไม่ใช่คนครับดิ
ครับนะครับนะ โลดโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โดดได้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 
มันโอ้มันครับเพื่อนครับเพื่อน
ตีนั่นแหละ ตีที่เราเข้าไปอ่ะ
Watch out for the new kill leader, friend.
เดินนะ
เราจะวิ่งไปด้านล่างหนูอ่ะ เฮ้ยแต่ยังไม่ได้ยินเสียงวิ่งเลยอะทำไมรู้สึกเหมือนติ่มมากกว่า
Great. Already inside the ring.
โอ้ยข้างบน มีคิววะคิวขึ้นคิวขึ้น
คิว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 
หมอหมอหมอกลับฟ้ากลับฟ้า
โอเคโอเค
อยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้านเลย
โอเคโอเค นี่เดินบ้าน
They're dropping a replicator.
เฮ้ยมันดูเหมือนไม่ใช่ตัวเดียววะน็อกน็อกน็อก
ใส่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  มีคนข้างนอกอีกมีคนข้างนอกอีก
ข้างนอกข้างนอกแพนข้างนอก เอ้ยบนหลังคาไม่
ก็หลังคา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 หนูขึ้นนะหนูขึ้นนะ
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย
มิลานมิลานมิลาน
ตัวไหนวะ
ไอ้เนี่ยดาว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  ตกใจหมด
แตก ข้างล่างข้างล่าง
รอรอได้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 สวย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 อุ้ยเมาไม่อืดว่ะอู้เคเบิลเคเบิล
เฮเบอร์เฮเบอร์
เราไม่ต้องมั้ง หนูว่าเราได้ตัด
เสียงเลย
หนูว่าเราจะได้ตัดมีคนมีคนหินดำหินดำ
โอเคโอเค
มาสโลอีกแล้ว คนแยกคนหนึ่ง
ตรงไหนวะ
101
That enemy shield. Throwing arc star. Reloading.
หมอมัน
โอ้ใช่ใช่ใช่พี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 ่
โอ้ shit นี่อันตีก่อนเบรก
ได้นะ เดี๋ยวขอเข้าแป๊บขอเข้าแป๊บ
อุ้ย แม่งแป๊บนั้นก่อนแตกปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
ได้ได้ได้แป๊บนึงหนูเล่นมุมไม่นี่มุมหรอคะ มุมหลังค่ะน่าจะ work กว่า
กลับเข้าบ้านแป๊บกลับเข้าบ้านแป๊บพอดีแบบ
49
โอเคโอเค
อุ้ยเจ็บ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 
ก่อแตกคนนึงไลน์ก่อแตกอุ้ยโทษเชี่ย
เล่นเดี๋ยว พี่แพรชมได้ไหมพี่แพรชมได้ไหม
สวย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  sorry ว่ะ
เอ้ยขโมยคอหนูอะ
อืม
ก่อนได้อยู่กันได้อยู่
เรื่องโฟกัสโทษ sorry เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูอยากอ้อมอ่ะ มีคนอยู่บนเขาคนนึง หนูฉี่แป๊บนึงหนูฉี่เคียวเขาไม่หน่อยเขาไม่หน่อย เดี๋ยวเราแบบ
ลีอยู่ลีอยู่
โอ้
บนเขาโหไม่มีล็อก
เหมือนมี จีเจ็ดเขาจากไกลๆอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ใช่ มีเหมือนมีตี้ยิงมามีตี้ยิงมา
ระวัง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 
เราจะเอ้ย
แม่งไงนี่จังวะ
เชี่ยมันปีไม่ขึ้นวะ
หนูจะเล่นนี่หนูจะเล่นตรงรถขอที่เดียวกันเลย
นี่เดี๋ยวหยิบเคเบิลมาขอก่อนละกัน
ฝั่งนี้เริ่มมาว่ะ
ตรงนี้
โดนที่หลังเคาะ
เค
โดนที่หลังเคาะได้
ใจเย็นได้เรา
หนูใจเย็นหนูใจเย็น
วงเข้าเราวงเข้าเรา เราได้บ้าน
เขาโดนหลังเคาะ
ข้างบนยังอยู่ปะ
อยู่
ยังอยู่
ตรงหินน่ะ
โอเค พี่จะหามุมตัด เกาะมันอะเคเบิล
หนูยิ้มมาไม่ได้
โอ้โห
ต่อแล้ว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 
เลย
นี่หมอวิ่งใต้นะวิ่งด้านใต้
โอเค
ปีมาแล้วตีมาแล้วปีแล้ว
เฮ้ยมีตีบินมามีตีบินมาหลังเรา
เล่น
ใกล้
เล่นบ้านเล่นบ้านมาเล่นบ้านเล่นบ้านเล่นบ้าน พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วย
โอเคมา
เอาใช่ไหมโดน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 
90 90 90 ช่วยได้ช่วยได้แทน
พี่แพนพี่แพนสวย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 
ก็แตกสองก็แตก
ช้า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 
You're the last one.
สอง
ช้าช้าช้า
Complete the mission.
ขวาขวาชิดขวาชิดขวาชิด
เชื่อพี่แพนระวังพี่แพนระวังน้องกี่ตัวน้องกี่ตัว
ไม่น็อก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 
ก็แตก มันชุบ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 เทมันชุบ
คนนี้นะแล้วไอจี้จามอ่ะ
ลองมีตีใกล้ข้างหลังนะ บินมา
เดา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 
สวยสวย
สวยมากสวยมากสวยมาก
เดาหมอเดาหมอเดาพี่แพนหมอเดาข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามีห้องซ้ายเลยชิดเลยนะเดี๋ยวเข้านะเข้านะ
น้องอีกตี้อีกตี้อีกตี้มาเร็วอีกตี้มาเร็วหาย
อีจิ้ม
เชมแพนเข้าไม่ได้แพน
ลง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  ลงลงดาวสองดาวสองพี่แพนดาวสองดาวสอง
สวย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  แพนแพนมานี่กับเชมเดินเดินประตูเดียวกันเลย
เข้ามาแพนแพน เดินตัวด้วยกันเดินเดินเดินเลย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  ดาวดาวดาว
ข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
ไม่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 
สวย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  แพนตั้งที่ชุบตั้งที่ชุบตั้งที่ชุบข้างหน้าประตูเลย
ของหนูหมดว่ะของหนูหมดว่ะ
ประตูนี้ประตูหลังอะประตูหลังประตูหลัง
เออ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 ตั้งได้ตั้งได้ตั้งได้
เอาแบบ เก็บอะไรมาวะเนี่ย
อุ้ย
ระวังพี่แพนระวังระวัง
ได้ไหมเนี่ย
อันติได้ไหมอันติได้ไหม
ไม่มีโอ้มีนี่หว่า
ได้อยู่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 
ได้อยู่ใช่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
โอเค
เดี๋ยวมองให้เดี๋ยวมองให้
โอ้ตรงสะพานเต็มเลยสะพานเต็มเลย
ตีหินที่มันเคาะเราอ่ะ มันมีคนมาแทนแล้วสะพานสองตี สะพานนี้เป็นจิบบี้แล้วก็ตรงนี้มีหินมี
กระสุนที่หมด
พี่เลยเก็บของเลย
โอเคโอเค
เปลี่ยนปืนแป๊บเปลี่ยนปืนแป๊บ
ระวังนะ
กระสุนจะหมดวะ
พื้นที่เราต้องเอาเนี่ย เราต้องไปยึดลบเนินอ่ะ ถ้าไม่ไหวเราตบลงได้ เราต้องริวอยู่ที่หน้านะเราต้องลุยที่หน้า
ไป
โอเคไป
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เล่นเนินพอได้ไหมเล่นเนินพอได้ไหมหนูก่อนได้ก่อนหนูก่อนได้ก่อน
อุ้ย
กระแตกกระแตกรอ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 เล่นตรงนี้ได้เล่นตรงนี้ได้เล่นมุมหมอบเล่นมุมหมอบเล่นมุมหมอบได้เล่นมุมหมอบ
ไอ้นี่ โอเคโอเค
ยิงยิงยิง
จะน้องเหลือหนึ่ง
ดาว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 เอาได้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 
สวยสวยสวย
โอ้ยพี่เด็กโอเคไม่เป็นไรหนูปั๊มหนูปั๊มหนูปั๊มหนูไม่มีแบต
มี
เล่นเล่นเล่นกับพี่แพนได้นะมันโดนมันน็อกหนึ่งแล้ว
มีขวามีขวามีขวาโอเคโอเค
ปิดที่นี้ได้ไหมเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไร
ขอบ
หนูไม่มีแบตแล้วอ่ะ
ไม่มีกระสุนแป๊บนึงนะ
ไม่มีเหมือนกันไม่มีแบบ
กระสุนอะไรหรอไลใช่ปะ
ไล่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 เก็บเอามาเก็บ
แบ่ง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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคโอเค ฉันหนูไม่มีไอ้นี่
เก็บอยู่เก็บอยู่
เฮ้ยอยู่เร็วระวังนะมันมีคนชิดอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ร้อยร้อย200 200 200 200 200 200ข้างล่างข้างล่างหนูลงไปเก็บนะ
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
โลบ้าโลบ้าโลบ้า
We killed the last member. Good work, team.
คนนี้ของว่ามีของว่ะ
โอเคขึ้นได้ขึ้นได้เราได้ที่สูงอยู่
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
มีคนปักมาปักมาปักมา โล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  โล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 มาโลมาแม็กกี้แม็กกี้
เดี๋ยววะมองไม่เห็น ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มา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 โอเคโอเคโอเค
โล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 
โอเคโอเคเอาตัวนั้นก่อน
หนูกินพื้นที่หนูกินพื้นที่หนูกินพื้นที่ข้างในนี้ข้างในนี้
โอเคโอเคโอเคไปด้วยไปด้วย
ตาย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 
เฮ้ย
ระวังตีซ้ายแล้วนะ
ตัวอะไรซ่อนอะไรซ่อน ไฟซ่อนก็แตกรอรอรอสวยสวยสวยข้างล่างข้างล่างล่างเราล่างเราใต้ตีนใต้ตีน
สวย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  โลบอก โลบอก
ใต้ตีนเราใต้ตีนเราใต้ตีนเรา
ตายตีตายตีตายตีโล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  เจ็บเจ็บ ลุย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 สวยพี่แม่พี่แม่เตะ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 ตีท้ายตีท้ายตีท้าย
ตัวท้ายอยู่นี่มีตัวท้ายอยู่นี่ ที่ท้ายตัวท้ายตัวท้ายมีตัวนี้ตัวนี้ปิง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 
สามสามเอาเกาะสามเอาเกาะได้สามเอาเกาะสามเอาเกาะเข้าบนหัวเข้าบนหัวเล่นให้หน่อยเล่นให้หน่อย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขึ้นได้นะ
โอเคหนูพร้อมแล้ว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 
มีขึ้นมามีขึ้นมา 90 90 รอรอน้อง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 
เอ้ย เทเกาะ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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงนี้ตรงนี้
ข้างล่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 าง รอรอตัวท้าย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  ระบอกระบอก ระบอก ระบอก
ตายสวยแชมป์โลบัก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 
ระบอกระบอก ระบอกไอ้เหี้ยระบอก พี่แพนเราบอกนะพี่สัญญาแล้ว
โลบักเว้ย
You are the Apex Champions.
Yes Roblox Squid Game มาแล้ว Squid Game มาแล้ว Squid Game
โดนโดน
สัญญานะพี่แพน เก่งมากทุกคนเก่งมากทีมแพนเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
Emotional support
Roblox
เราบอกโอ้ย
Roblox เรามา
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ได้แชมป์ติดเกมสุดท้ายอีกแล้ว
เออ
<laughs> เหมือนวันซ้อมเลย ขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
วันนี้กับวันซ้อมมีความต่างกันไหมคะรู้สึกว่าพอมีแลนด์มาร์กมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีขึ้นค่ะเพราะว่า
อืมค่ะ
ถ้ามันไม่มีอ่ะมันจะแบบลงกันมั่วแล้วบางทีต้องงัดบ้านกันเองเลยก็อาจจะเสียแต้มตรงนั้นไป
แต่ว่าเกมนี้ทุกคนได้คิว10กว่าแต้มโหดมากเลย
อุ้ยอุ้ย
คุณChaAYMได้ประมาณ10กว่าแต่ว่าฮานาก็ไม่แน่ใจต้องรอดูคนนับแต้มเขากำลังนับแต้มให้อยู่
เอ๊ะ
ต้องรอดูในดิสค่ะขออนุญาตถามคำถามสักเล็กน้อยหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคำถามก็เหมือนวันแรกที่ถามเลย
ค่ะ
<laughs> คิดว่าชัยชนะครั้งนี้อะไรที่นำไปสู่ชัยชนะในครั้งนี้คะ
เตรียมตอบให้ชื่นใจ
<chuckles>
พนันกันไว้ว่าถ้าได้แชมป์พี่แพนต้องเล่น Roblox แค่นั้นเลย
เป็นแรงจูงใจที่ดีมาก ถ้า stream เดี๋ยวฮานาจะไปดูฮานาก็อยากเห็น <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
CUSTOM สนุกมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเย้
ยินดีด้วยค่ะ
เย้พี่แพนหนูบอกแล้วแรงจูงใจที่ดีที่สุดคือพี่แพนเล่น
เย้
Roblox
อัดฉีดเว้ยอัดฉีด
ไก่ตอนนี้โคตร